อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามฮานอยพอลลี่เก่าเนาะ
ครับผมครับ
อืมก็ยังถือว่า
มื้อนี้ก็ยังมีผลงานให้เบิ่งคือเก่าอยู่ล่ะครับ
เออ ตัวเดียวเลยมาเสียวเลยทั้งชุดแต่พอตัวเดียวเขาเนี่ย
ครับ
<laughs> ตัวเดียวเสียวทั้งชุดเลยเนาะพอลลี่เนาะ
มันอั่น มันเป็นจั่งซั้นแหม
เออ
แม่นออกคู่อื่นก็สิไปอันเดียวกันหมดหลายหลายอันนั่นคือกัน
อืมเออสุดยอดเนาะ
มันมาใส่สไตล์ใหม่
อาจจะตายไหมเด้
ครับ
เอาเอาเบิ่งผลงานวันครับผม
เบิ่งผลงานของวันที่หนึ่งครับ
อืมแปดห้าเนาะออกลาสตาร์ห้าแปดนะครับ ออกโชกิจห้าแปดยังบอกวี่พี่ห้าแปดเดี๋ยว
มีแต่ห้าแปดสามหม้อง
เออ
ห้าแปด
ว่านหมอรวยว่าได้จับคู่นี้ให้นะครับ
ห้าแปดห้าแปด
แต่ว่าผู้จับเองคงมีโชคเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม
มันคือเข้าห้าแปดอย่างเดียวเลยติ
จังว่าล่ะ
สามหม้อง
เอานะครับผู้ใดมักห้าแปดว่านเราคงรวยกันอือเนาะ <laughs> ตามต่อให้เรานะครับสำหรับพอลี่เลขตัวน้อยแล้วลงเสมอนะครับ เพื่อพี่น้องผู้มักเลขรายวันของพอลี่นะครับ ผลงานดีนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผู้ใดมักกะพวกจะมีโชคกันนะครับหมารวยบางที่ก็จับว่าแม่นเด้นะครับกับพี่น้องก็จับเอาน้ำเนี่ยกันว่าพอลี่
ครับครับ
ผู้ใดว่า เออข่อยก็จับเก่งผู้หนึงแล้วก็จับเอาเลยนะครับ เพราะว่าจะได้บ่พลาดโอกาส อืมแล้วเราจะจับบ่สู้สุดท้ายมันก็สิเบิดหลายนะครับญาติพี่น้องว่าหลายตัวโพดนะครับก็นี่แหละผลงานพอลี่นะครับสามเดือนถึงทุกสามเทียเนาะนะครับเดือนสี่กำลังนำใหม่เด้อนะครับ เดือนสี่เนี่ยเดือน
กำลังนับใหม่ครับ
อืมนับจากวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยเนาะพอเนาะ
ครับ มื้อนี้คือมีเลขหลายอันออกมารวมกันคักแท้ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนบ้าน
อืม
บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยเรา
อืม
มื้อนี้จั่งใดก็อย่าสะ
ใครตัวมี
ลืมเบิ่งเบิ่งให้คักคักเด้อครับ
ใครตัวมีทกส ทกสมีบ่เนี่ยบ่รู้ว่าออมสินมีบ่บ่รู้บ่เนี่ยนะ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่ามื้อนี้เป็นเรื่องรัฐบาลไทยฮานอยฝั่งลาวเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมก็ตามต่อคือเอาล่ะเลขพอลี่นี่ถ้าผิดหวังตัวหนึงก็ได้ตัวหนึงใครแน่เนาะพอลี่
ครับ
อืมเลขตัวนี้ยังบ่มีอันทางนี้ตัวเลขฮานอยกับเลขฝั่งลาวเขาเนี่ยบ่มีตัวอันเนาะพอลี่
ครับ
อืมไปซื้อง่ายกันนะครับอ่ะพอลี่โชว์
ให้เบิ่งผลงานวันที่สองมื้อนี้ครับมื้อนี้
อ่ะซ้อมมื้อนี้เด้อนะครับ ชุดไหมาชุดลาสตาร์นะครับจากพ่อกิจกาชาติวีลาวพัฒนาเด้อนะครับมีลาวพัฒนา ชุดบนเก้าหกสามแปดนะครับ ชุดรวมน้อยมีหกห้าหนึ่งสี่เลขเบิ้ลหกหกสองสองนะครับ
หันกล้องเจ้าของใส่
อืมเบิ่งได้ดอกเอ่อ
อืม อ๋อ เห็นอยู่ดอก
อืมประมาณนี้แหละพี่น้องผู้ใดตัดเก่งจับตัดเอาเลยเด้อนะครับอืมเอาผู้ใดอยากเบิ่งชุดรวมน้อยเทียบใส่เบิ่งดูพอลี่
ครับ
เอารวมน้อยมาเทียบใส่ให้นะ อ่านะครับตะเกามาแมนมาแมนพอ อ่ะโชว์โชว์ผลงานว่านก่อนก็เลยต้องโชว์อัน ของฮานอยอ่ะโชว์คู่กันเลยของว่านกับวันนี้เนาะ
เอาเทียบกันเลยเนาะ
เออขึ้นเลยว่า อ่ะของมือว่านนะครับ มือว่านเขา
เมื่อวานเขาแล้วก็เอามาใส่หม้องช่องว่างไว้ครับ
อืม
มื้อนี้คันมีผลงานก็สิเอาไว้หม้องช่องว่างให้เห็นนี่แหละครับ
ครับผม
ให้เบิ่งเปรียบเทียบกันบ่แม่นว่าออกแล้วจึงค่อยเอามาให้กันเบิ่งบ่แม่น
<laughs> เอาเอาฮานอยมาเปรียบเทียบนะครับ ฮานอยมานี่ไหม
ฮานอยฮานอย
ฮานอยของวันที่สองนั่นล่ะอันละจับอยู่นั่น
โอ้นั่นฮานอยเนาะโอ้เล่าเล่า
ก็นี่เด้เออก็นี่ล่ะ
เอ้ยลาว
เอาเล่ามาเทียบ
เออว่าจั่งซั้นแหน่
เออเอาเล่ามาเทียบเอาเล่ามาเทียบ
ลาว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 
นี่นี่เห็นป่ะ ไอ้ชุดนั้นก็ได้อ่านะครับ หาพี่น้องอยากไปเปรียบเทียบซื้อเหล้าน้ำเนาะ
ครับ
อืม
อย่าให้เบิ่งคักๆ
นี่นะ โอ้ แอน
ลาววันที่
เอาตัวนี้
บ่แม่นเด้เออ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
เบิ่งวันที่อยู่ไหม
เออนี่นะพี่น้องเบิ่งนะครับพี่จะได้ซ้ำกันหาอยากไปซื้อเพื่อนบ้านอะไรก็เอาเนาะพอลี่เนาะ อืม
พ่อใหญ่ลีลืมอันนี้จับผิดก็นั่นอยู่ดอกแต่ว่าเมียบ่เคยลืมจักเที่ย
จำเปิดว่าไม่ตัวอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วนะ
อ่ะนะครับตามนั่นแหละนะครับ
ครับคงสิ
ว่า
เห็นแล้วเนาะครับการเปรียบเทียบว่าตัวใดมันตรงกันบ่ตรงกัน
อืม
บัดนี้สิฝากไอ้นำเสนอของเลขที่บ่เคยนำเสนอครับ
ของรัฐบาลไทยพอลี่
ของรัฐบาลไทยเป็นล่างอย่างเดียวครับ
อ้าวพี่น้องเอ้ยข้าวดีพอลี่
ลองดู
ออกมาแล้วสามเทื่อครับเลยเอามานำเสนอให้เบิ่ง
อืม
นี่เราก็นำเสนอเป็นครั้งแรกครับ
อืม
ทำส่วนมากถ้ามันออกอีหลีคือสิออกสองตัวข้างหน้าครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อืม หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่เนี่ยวะ
ครับครับนี่สิออก ออกดูออกดี
แต่ว่าท่านได้โชว์ผลงานเถอะ
แล้ว ครับแต่ว่าพอมาเห็นมันออกสามงวดต่อกันก็เลยเอามาให้เบิ่ง
อืม ว่าไงอันทอรัสชุดนี้ไม่ได้ออกเถอะ
ครับ บ่ได้เอาออกครับ
มิจะเฮ็ดไว้
มีแต่เฮ็ดไว้ซื่อครับ
เฮ็ดแล้วอันมันมาเป็น ตัวเด่นของเขาแล้วบ่ได้มาโชว์
เพราะว่าสิหาตัวล่างให้เพิ่นอันนี้สิเน้นล่างอย่างเดียวเด้อครับเด้อ
อืมมาอย่างเดียวเนาะ
ครับครับ
อืม ตามนั้นพี่น้องเอานะครับหาหน่อยเอาไปตัวเฮาโชว์ของเฮาตัวมันนะ
ครับ
เอานะครับหาหน่อยมารวยตัดให้เราเด้อนะครับก็ไปตัวเนี่ยนะครับ เพิ่นมักกะตัดเอานะครับ ไก่สิวุ่นวายอย่างหน่อย <laughs> เอาตัวเลขชัดๆนี่แหละนะครับอืมตัวเลขตัดเจงก็ตัดเอานะครับชุดบนก็เก้าหกสามแปดนะครับตัดให้เก้าหก
เอาเอาเอา
สามแปดเก้าแปดหกสามแล้วก็เก้าสามนะครับชุดรวมน้อยลางนะครับมีหกห้าหนึ่งสี่ตัดให้หกห้าหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งห้ากับห้าสี่นะครับเลขเบิ้ลหกหกสองสองเด้อนะครับตามนี้นะครับเลยตัดเกียงตัดเอาเนาะนะครับ เอาเพื่อตัดเกียงก็ตามมารวยเป็นตัวนี้แหละตัดให้นะครับให้โชคให้มันกัน นะครับของมือนี้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ผลงานก็ถือว่ามาเด็ดคือเก่านะครับอืม ผู้ใด อยาก ซื้อลาวพัฒนาก็เบิ่งชุดลาวมาเปรียบเทียบกันก็ได้คือกันนะครับก็ลงไปแล้วเนาะชุดลาวพัฒนาลงไปก่อนมื้อนี้ ลงให้ก่อนเลยชุดลาวเลยนะครับหาน้อยก็สวยจังน้อยนะครับก็ลองเบิ่งนะครับให้โชคให้มันกัน สำหรับในทางพอดีลงซูเมอร์นะครับ ผู้ใดโชคมัน
มันมันมีเลขไทยออกนำนะเลยนำฟ้าวนำเสนอเลขที่มันสิไปเกี่ยวกันก่อน
อืม ครับครับ ผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดอยาก นี่ก็ สนับสนุนค่าชากาแฟเนาะติดต่อได้ที่เก่าแหละนะครับ
ครับ
ติดต่อมิมผมมาเด้อชงมาน้ำไฟรี่แปดหาว่าหลายหลายจังน่ะ อยากซอยมากกับโอนมากนะฮอลี่เนาะ
คันบ่เห็นใจ อั่น กาแฟยามมื้อเช้ากาแฟยามรอบดึกก็ได้ครับ
เออ กาแฟเด็กก็มี <laughs> อ่าขอบคุณวันนี้หลายที่แบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี เขาว่าแล้ว สามเดือนเพิ่งจะรุดนะครับสามเที่ยนะ วันนี้ก็เป็นนำไม่ซะนะครับ สินำซี่แล้วล่ะนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมเนาะอ่ะโชว์กันแค่นึงก่อนมีตุ้ยก่อนห้าสิลง นะครับอืม ก็ฝากช่องแม่ตุ๋ยน้ำเด้อนะครับช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อนะครับช่องน้องใหม่นะครับผู้ติดตามหลายๆผู้ใดเข้ามาเห็นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับ
ได้
เพื่อสนับสนุนนะครับ แม่ตุ๋ยนี่คือเป็นภรรยาพอลี่เด้อนะครับอืม สนับสนุนพอลี่ก็สนับสนุนแม่ตุ๋ยละนะครับ อืมผู้เดียวกันใส่เงินกระเป๋าเดียวกันเด้อนะครับ เพื่อมี เอฟ ซี ถามอยู่ว่าเป็นยัง น้าโอนเงินคือโอนไปแม่ตุ๋ยสั่น คือว่าโอนให้พอลี่นะครับ คือแม่ตุ๋ยนี่เป็นภรรยาพอลี่เป็นภนายฝ่ายเก็บเงินนะครับ
อืม
ของงานเงินเขาเมีย ต้องขอเมียก็ต้องได้ใส่ <laughs> อ่านะครับตามนั้นนะครับ
แหน่ ต้องขออนุญาตบ่
อ่ะลงไปตุ๋ยเฮา คุยเรื่องคุณหัวพอได้เวลาเนาะพอลี่เนาะ
<chuckles> ครับ
ต้องซีเรียสนะครับเรียก เรียกตัวนี้บ่ได้อันนะมันบ่ได้ขึ้นเลยตะวันไทยเฮา ตะวันไทยเฮามันจะมาขายเฮาพอเฮาแม่นอยู่ <laughs> ขายอันมันเป็น
แม่นอยู่มีแต่อั้นเนาะ
อันจนเตรียมหน้ากระดาษไอ้ซี่เนาะ
เดี๋ยวนี้อั้นหลายแล้วติบ่ทันเบิ่ง
เออนั่นจะมาขายอย่างดอก
นี่สิซื้ออันใดสิบหกสิบห้าแม่นบ่
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยสนับสนุนรัฐบาลไทยเด้อนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมารวยบ่สนับสนุน เลข พวก ใต้ดินเนาะนะครับสนับสนุนแต่รัฐบาลไทยเด้อนะครับขึ้นภาษีสู่สังคมเนาะพอลี่
ครับ ครับ
พอลี่ให้ไปนี่คือไปหาซื้อรถนะครับลอตเตอรี่นะครับรัฐบาลไทยนี่ส่วนฮานอยเดี๋ยวแต่พี่น้องเนาะอันนี้
ครับ ครับ
มารวยกับว่าสนับสนุนคือเก่าล่ะแต่ว่าก็เห็นแนวทางก็คือเก่า <laughs> พี่น้องก็มากนะครับเฮาก็ลงให้คือเก่านะครับ
ฮ้วย จั่งใดก็เชียร์มวยไทยเจ้าของคือเก่าหั้นล่ะ
อ่าครับผมอ่ะจบๆมันๆครับสวัสดีครับ